You a few verses to talk about your future.
เนาะเดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับว่าพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงอนาคตของเรา
And together we want to stay in faith to believe for each other.
แล้วก็เราร่วมกันทุกคนที่เนี่ยเราจะเชื่อด้วยกันด้วยความเชื่อ
Just now when we pray about finding a new job,
อ่ะเมื่อกี้เราอธิษฐานด้วยกันสำหรับการได้รับงานใหม่
when, when the new job comes and you receive your blessing, go and share with your pastors.
เมื่อเราได้รับพระพรแล้วเราเราได้งานใหม่เราไปบอก pastor ของเราอาจารย์ของเราว่าเนี่ยพระเจ้าประทานแล้ว
So your pastors and your leaders can celebrate with you.
นะเพื่อให้อาจารย์แล้วก็ผู้นำของเราสามารถเฉลิมฉลองกับเรา
And when they see God's blessings upon you, they will also be encouraged.
เมื่อเขาเมื่ออาจารย์ของเราเห็นว่าเราได้รับพระพรอาจารย์ก็จะได้แบบว่าชื่นใจกับเราด้วย
Yeah, do you realize that your pastors also need to be encouraged?
แล้วก็เขาก็จะได้รับการหนุนใจรู้ไหมคะว่าอาจารย์ทุกท่านก็อยากได้รับการหนุนใจจากสมาชิกเหมือนกัน เอเมน
Do you, <laughs> do you remember the last time you went to your pastor and says, thank you for serving the Lord?
จำได้ไหมคะ
<laughs>
ครั้งสุดท้ายที่เราไปหาอาจารย์ของเราแล้วบอกขอบคุณมากนะอาจารย์ที่รับใช้พระเจ้าเมื่อไหร่นะ
How about now your turn to your pastor and says, thank you for serving the Lord?
อ่ะตอนนี้เราลองหันไปหาอาจารย์สักท่านหนึ่งแล้วบอกว่าขอบคุณมากที่ดูแลเรา
<laughs> Yeah.
เอเม น
Amen.
เอเมน
Amen. Amen. So remember, your, your pastors also need to be encouraged.
รู้ไหมคะว่าจริงๆอาจารย์ก็ต้องการคำหนุนใจเหมือนกัน
Yeah. And one of the best ways to encourage them is that when you receive from the Lord His blessings, go and tell your pastor.
สิ่งหนึ่งที่เราสามารถหนุนใจอาจารย์ของเราได้คือเมื่อเราอธิษฐานแล้วเราได้รับคำตอบเราก็จะไปแจ้งกับอาจารย์แล้วก็เพื่ออาจารย์จะได้รับการหนุนใจว่าเออสมาชิกของเราได้รับพระพร
Yeah, and allow your pastors to celebrate with you.
แล้วก็อนุญาตให้อาจารย์ของเราในการที่จะเฉลิมฉลองกับเรา
Because when they see you blessed, they are also so happy.
เพราะเมื่ออาจารย์เห็นลูกสมาชิกเนาะได้รับพระพรอาจารย์ก็ดีใจ
And they will thank the Lord, Lord, thank you for blessing my member.
แล้วก็อาจารย์ก็จะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระองค์ที่มาเหนือสมาชิกของเรา
Amen.
เอเมน
Amen. So let's talk about our future now.
อ่ะตอนนี้เรานึกถึงเรามาพูดเกี่ยวกับอนาคตด้วยกัน
Okay, let's go. Romans
โรม
chapter four.
บทที่สี่
Yeah, so write down all these verses, huh?
อ่ะ
Yeah.
เดี๋ยวเราอ่านเอ่อเขียนลงไปนะคะแล้วก็อ่านด้วยกันคราวนี้ขออ่านแบบ
No, no, uh, before that.
ก่อนหน้านั้นนะคะ
Sorry, uh, Matthew, Matthew, the one before.
ก่อนหน้านั้น มัทธิวมัทธิว บทที่หกข้อสามสิบสามมัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามตอนนี้ครูเหมยได้ยินมีอาจารย์บอกว่าให้ให้เราเนี่ยกลุ่มพระพรเนี่ยอ่านแบบเชื่อมั่นใจดังๆหน่อยได้ไหมคะอ่ะเราลองอ่านอีกรอบนะอ่ะหนึ่งสองสาม
Yeah, okay.
อ่าคราวนี้มี
Amen.
energy หน่อย
Amen.
<laughs> คราวนี้ now more energy
<laughs> Amen. If you read the verses before that, uh, they are all good blessings.
เห็นไหมคะว่าเมื่อเราอ่านพระคำต่างๆของพระเจ้ามันเป็นพระพร
And, and verse thirty-three says, all these blessings will be added unto you.
ในที่บอกว่าพระองค์จะบอกว่าเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้กับเรา
But what do we do? We take time to seek His kingdom.
แต่ก่อนหน้านั้นเราทำอะไรเราใช้เวลาในการที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์
We take time to remind ourselves, I am righteous.
เราใช้เวลาในการที่จะย้ำเตือนกับตัวเองว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์
And the more you know that you're righteous,
ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์
the Word of God says, all these things will be added unto you.
พระคำพระเจ้าบอกว่าสิ่งทั้งปวงทั้งหมดนี้จะเพิ่มเติมให้กับเรา
Will be added is your future, right?
เนาะการเพิ่มเติมได้รวมทั้งอนาคตของเราด้วยไหมคะ
So this is one verse that says your future will be better than it is now.
นั่นหมายความว่าอนาคตของเรามันจะดีกว่าตอนนี้แน่นอน
Because all these things will be added.
เพราะว่าสิ่งทั้งปวงเหล่านี้พระเจ้าจะเป็นคนที่เพิ่มเติมให้
You see, God never take away.
รู้ไหมคะว่าพระเจ้าไม่มีทางที่จะเอาไปจากเรา
God adds.
พระเจ้ามีแค่ประทานแล้วก็เพิ่มให้กับเรา
In, in mathematics, we, we know add means more. <laughs>
เนาะในภาษาคณิตศาสตร์บวกแปลว่าอะไรคะเพิ่มอ่ะบวกแปลว่าเพิ่ม
Even if you fail in your maths in school last time,
เห็นไหมว่าเราอาจจะเคยตกคณิตศาสตร์มาก็ตาม
you still know that add means more.
เราก็ยังรู้เลยคำว่าบวกแปลว่าเพิ่ม
Amen.
เอเมน
Amen. Next one.
อ่ะข้อต่อไปนะคะคราวนี้ขออ่านแบบมี energy หน่อยนะคะหนึ่งสองสามเอเมน
Amen. Amen. You want a good future?
ถ้าเราอยากได้อนาคตที่ดี
You use the power of your tongue
เราใช้ฤทธิ์อำนาจจากปากของเรา
and you call it forth.
แล้วเราเรียกให้มันขึ้นมา
It says you call forth into existence the, the things that do not exist.
ในที่นี้บอกว่าเรียกสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นมา
Before you see it, you call it forth.
ก่อนที่เราจะเห็นมันเกิดขึ้นมาเราเรียกให้มันเกิดขึ้น
Lord, I thank you I have a good job.
เราเรียกในการยังไงบอกขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานที่ดี
If you are thinking about getting married, I thank you, you will find me a good wife, you will find me a good husband.
หาก คุณกำ หากคุณกำลังเตรียมตัวหรือว่าอยากจะแต่งงานแล้วบอกขอบคุณพระเจ้าสำหรับคู่ชีวิตคู่สามีสามีคู่ภรรยาที่ดี
Yeah,
เอ เมน
you call it forth.
แล้วให้เราพูดเรียกขึ้นมา
We are made in God's image, right?
เราอะถูกสร้างโดยพระฉายาของพระเจ้าถูกไหมคะ
Do you know that in the beginning there was nothing?
รู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นไม่มีอะไรเลย
There was darkness.
ในปฐมกาลไม่มีอะไรมีแค่ความมืด
What did God say?
พระเจ้าทำยังไง
Let there be light.
พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง
God called forth.
พระเจ้าเรียกขึ้นมา
And then it happened.
แล้วมันก็เกิดขึ้น
And then on day six,
แล้วก็เพราะเรา
God says, I will make man in my image.
แล้วก็หลังจากนั้นเนาะพระเยซูพระพระเจ้าก็บอกว่าเราจะสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา
What God is saying is that I will make him like me.
หมายความว่าพระเจ้าจะสร้างมนุษย์เหมือนพระองค์
In what way like me?
เหมือนพระองค์ยังไงอะคะ
God just showed in the first six days, you use the power of your words and you call forth.
ก่อนหน้านั้นพระเจ้าเพิ่งบอกกับเราว่าพระเจ้าเรียกและมันก็เกิดขึ้นมาหมายความพระเจ้าอยากให้เราที่เป็นลูกของพระองค์พูดสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นมา
And so, and since we are made in His image,
เพราะเราถูกสร้างในตามพระฉายาของพระองค์
we do the same thing.
เราก็จะทำสิ่งเดียวกันกับพ่อของเรา
We call forth.
เราจะเรียกให้มันเกิดขึ้นมา
Amen.
เอเมน
Amen.
เอเมน
Okay, next one.
ข้อต่อไปนะคะ
Luke six.
ลูกาบทที่หกข้อสามสิบแปด หนึ่ง สอง สาม
Amen. How to have a good future?
เราจะมีอนาคตที่ดียังไงจากข้อนี้
The Lord says, be generous and give.
พระเจ้าบอกว่าให้เรามีใจกว้างให้ออกไป
It says when you give, it will be given back to you.
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อเราให้ไปแค่นี้เราจะได้การให้ตอบกลับมา
When the Lord gives back to you, it is more than what you give.
เมื่อพระเจ้าให้คืนกลับมาให้กับเราพระเจ้าให้กับเรามากกว่าที่เราให้ไป
Have you tried to fill something into a bag?
มีเราเคยที่แบบใส่อะไรบางอย่างในกระเป๋าไหมคะ
You pour, and then after a while you must stop, you must shake the bag.
เนาะเราเราใส่เข้าไปแล้วก็แบกอ๋อ
A, a bag, yeah.
อ๋อก็คือใส่น้ำเรา ใส่ถุงอะไรสักอย่างเนาะถุงกระสอบว่าเราใส่แล้วเราอยากให้มันอย่างไงเราก็ยัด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 
Or a sack. Yeah, and then you make sure everything's settled out so you can pour more.
เพื่อที่อะไรที่เราทำอย่างนั้นยัดยัดยัดเพราะว่าเราจะได้ใส่เข้าไปได้แล้ว
And then you keep, you keep pouring, it will overflow.
สั่นสั่น สั่น เพื่อที่จะให้มันเต็มล้นออกมา
That is the picture God is giving us.
อันนี้เป็นภาพที่พระเจ้าให้กับเราทุกคนในที่นี้นะ
When you give, it will be given back to you.
เมื่อเราให้ออกไปพระเจ้าจะเป็นคนที่ให้เรากลับคืนมา
Pressed down,
ไม่ใช่ให้ธรรมดานะก็คือมีการยัดใส่แน่น
shaken,
อ่าแล้วก็เขย่าเขย่า
and the Lord will keep pouring
แล้วพระเจ้าก็จะให้กับเราเสมอเสมอ
until it overflows.
จนมันล้นออกมา
Let's believe that.
ให้เราเชื่อด้วยกันแบบนี้
Turn to your neighbor and say, I believe that for you.
อ่ะบอกกับเพื่อนของเราว่าฉันเชื่อแบบนี้กับให้กับเธอ
Yeah. <laughs> Amen.
เอเมนเอเมน
Amen. Amen. Yeah, and because you have declared it before you see it, now you will see it.
เห็นไหมทุกคนเรากำลังพูดสิ่งที่มันยังไม่มีให้มันมีขึ้นมาก่อนที่จะรู้ตัวเราก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยกันเอเมน
Amen. Amen. Okay, let's move on.
เอเมนข้อต่อไปนะคะมา
Mark eleven.
มาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม
Amen.
เหตุนี้ อาเมน
Amen.
เอเมน
Amen. We believe in the word of God.
เราเชื่อในพระคำพระเจ้าไหมคะ เอเมน
It says that when you say, when you say to this mountain,
บอกว่าเมื่อเราบอกกับภูเขาเนี่ย
be removed.
จงลอยออกไป
Mountain means your challenges in your life.
ภูเขาในที่นี้หมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาของเรา
And when you believe it,
เมื่อเราเชื่อ
whatever you say will come to pass.
สิ่งที่เราพูดออกไปมันจะเกิดขึ้นมา
What, whatever you say
สิ่งที่เราพูด
will come to pass.
จะเกิดขึ้นมา
You can say, Lord, my child is healed.
เราสามารถพูดว่าพระเจ้าลูกของลูกลูกของลูกเนี่ยได้รับการรักษาแล้ว
My loved one is healed.
คนที่ลูกรักคนนี้ได้รับการรักษาแล้ว
That is the mountain.
เนี่ยเป็นภูเขานะ
When you speak against that mountain,
เมื่อเราพูดต้านต่อต้านภูเขานี้
you will have whatever you say.
เราจะเห็นสิ่งที่เราพูดนั้นเกิดขึ้น
Isn't that what the verse says?
อันนี้คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกถูกไหมคะ
And because it's a promise, we believe it.
แล้วเพราะว่านี่เป็นคำสัญญาของพระเจ้าเราก็แค่เชื่อ
Amen.
เอเมน
Verse twenty-four.
อ่ะข้อยี่สิบสี่
Whatever you ask in prayer.
อะไรก็ตามที่เราขอ
You see God's word, whatever.
ดูพระคำของพระเจ้านะคะทุกคนคะบอกว่าขอสิ่งใดก็คือ whatever อะไรก็ตาม
Whatever means whatever.
อะไรก็ตามแปลว่า
<laughs>
อะไรก็ไม่สิ่งใดเนาะสิ่งใดก็คือสิ่งใดอ่ะสิ่งใดคือสิ่งใดก็ตามที่แต่ละคน
Yeah. But in your mind, you are thinking, if I ask wrongly, how?
ในความคิดของเราอ้าวแล้วถ้าลูกขอผิดล่ะ
The word of God says whatever, but what if I ask and it's not good for me?
พระคำพระเจ้าบอกว่าสิ่งใดก็ตามแต่ถ้าเราขอแล้วมันไม่ดีกับเราล่ะ
Then go back and believe in the goodness of God.
งั้นก็กลับมาแล้วก็เชื่อในความดีงามของพระเจ้า
That He will know what is best for you.
ว่าพระเจ้าจะรู้ว่าอะไรที่ดีสำหรับเรา
So even if you pray and, and you think, oh, maybe I'm not sure this prayer, is it good or not? Let the Lord settle your heart.
ขณะที่เราอธิษฐานอยู่นะแล้วเราก็เอ้ยสิ่งนี้จะดีกับเราไหมนะให้เรามั่นใจก่อนว่าพระเจ้ารู้ดีที่สุดแหละว่าอะไรดีต่อเรา
Yes, but the Lord says, whatever.
แต่ยังไงก็ตามพระเจ้าก็ยังบอกว่าสิ่งใดใจปรารถนาของเรา
Whatever you ask in prayer, believe that you have received it.
อะไรก็ตามที่เราทูลขอจงเชื่อว่าได้รับแล้ว
And you will have it.
แล้วเราจะได้รับสิ่งนั้น
Amen.
เอเมน
Amen. We, we read and read God's word until from the head it drops into our heart.
เราอ่านพระคำของพระเจ้าไม่ใช่จบอยู่แค่หัวแต่ว่าให้มันไหลลงไปในใจของเรา
Sometimes at first we read, we say, wow, very good God's word, but I'm still not sure.
แล้วบางครั้งเราอ่านแล้วก็เราก็อู้ยดีเนาะแต่ก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดี
Then you keep meditating on it.
งั้นเราก็กลับไปใคร่ครวญอ่านแล้วอ่านอีก
And you keep reading it.
อ่านอีกอ่านอีก
And then let it drop in your heart.
แล้วมันก็จะตึ๊กเข้าไปในใจของเรา
<laughs> And when you think,
เมื่อเราตึ๊กเข้าตึ๊กเข้าไปในใจของเรา
<laughs> you will see your answer.
เราจะเห็นคำตอบนั้น
Your blessing will come.
พระพรของพระเจ้าจะมา
Amen.
เอเมน
Amen.
เอเมน
Amen. Okay, last one.
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องคะมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม
Amen. When you read such verses,
เมื่อเราได้อ่านข้อพระคำต่างๆก็ตาม
don't be fearful.
ไม่ต้องกลัวนะคะ
Don't tell yourself, what if I'm the foolish <laughs> one?
ไอ้นั่นเราบอกแล้วถ้าฉันเป็นคนโง่เขลาคนนั้นล่ะ
No, when you read these verses,
เมื่อเราอ่านเนาะ
you say, Lord, you give me wisdom.
เราบอกขอบคุณพระเจ้าที่ให้สติปัญญากับลูก
My future will be good because you give me wisdom.
อนาคตของลูกจะดีเพราะพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับลูก
Do you know Proverbs is full of wisdom?
รู้ไหมคะว่าในสุภาษิตเนี่ยเต็มไปด้วยสติปัญญา
In Proverbs it says wisdom is the most important thing.
ในในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าสติปัญญาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
It says whatever you ask the Lord for, ask Him for wisdom first.
น้องบอกว่าอะไรก็ตามที่เราจะขอสิ่งแรกที่เราควรขอคือสติปัญญา
In James it says if you lack wisdom, ask Him.
ในยากอบนะพระธรรมยากอบก็บอกว่าถ้าเราขาดสติปัญญาให้ขอจากพระองค์
Yeah, James.
อ่ะเจมส์นะภาษาอังกฤษยากอบคือเจมส์แล้วขอจากเขา
<laughs>
เลย
But it was not him who wrote James.
<laughs> แต่จริงๆไม่ใช่เขาที่เขียนยากอบนะคะ
Huh? Yeah, but in James it says, if you lack wisdom, ask God.
ในยากอบใช่ไหมคะบอกว่าถ้าเราขาดสติปัญญาให้เราทูลขอจากพระเจ้า
And He will generously give you.
แล้วพระองค์จะให้เราด้วยใจกว้าง
Yeah, so this verses is, is to tell you, ask the Lord for wisdom.
ในข้อนี้บอกว่าให้เราขอสติปัญญาจากพระเจ้า
So that you can build your life on the rock.
เพื่อให้เราสามารถสร้างชีวิตของเราบนศิลา
The rock is Jesus Christ.
ศิลานั้นก็คือพระเยซู
Everything that I have, Lord, I'm going to build on you.
ทุกๆอย่างที่เรามีเราจะสร้างในฐานของพระเยซู
Because you will give me stability in my life.
เพราะว่าพระเยซูจะให้ความมั่นคงในชีวิตของเรา
You will cause me to be steady.
พระองค์จะทำให้เราแบบว่ามั่นคง
Even if there are storms,
ไม่ว่าจะมีพายุใหญ่เข้ามา
my house will remain steady.
บ้านของเราจะตั้งมั่นคงอยู่
Because underneath me, it is you, you are the rock.
เพราะเราอยู่บนฐานของศิลาก็คือพระเยซู
Amen.
เอเมน
Amen. So we ask God for wisdom.
งั้นก็คือให้เราขอสติปัญญาจากพระเจ้า
Amen.
เอเมน
Amen. And so by the grace of God, you, each and every one of you, you have a good future.
ดังนั้นโดยพระคุณของพระเจ้าทุกทุกคนในที่นี้จะมีอนาคตที่ดี
Amen.
เอเมน
Amen. We, we just have a very short time, about five minutes left.
เราจะมีอีกประมาณห้านาทีนะคะ
Can I just ask, uh, you to maybe group yourself in twos or threes? Yeah, group them in small groups.
อ่ะตอนนี้อยากจะทำกิจกรรมด้วยกันจับกลุ่มสองหรือสามคนก็ได้
Yeah, and then you pray for each other's future.
แล้วก็เราอธิษฐานเผื่ออนาคตของเพื่อนของเราในกลุ่มนั้นน่ะ
Okay. Yeah, don't be shy to, to pray.
ไม่ต้องอายที่จะอธิษฐาน ให้เราเรียกสิ่งนั้นเกิดขึ้นมา
Because each and every one of you, you are righteous.
เพราะว่าทุกทุกคนในที่นี้เป็นผู้ชอบธรรมของ พระเจ้า
And the word of God says, your words as a righteous person has great power.
งั้นก็คือว่าเราผู้ที่เป็นผู้ชอบธรรมสิ่งที่เราพูดออกมามีฤทธานุภาพ
Yeah. So just a simple prayer for each other will have a lot of power.
งั้นก็คือคำอธิษฐานง่ายๆของเราเนาะก็
โอเค
Yeah.
จะเกิดผล
So pray for each other's future.
โอเคเอาง่ายๆเลยครับรวมกลุ่มสามคนสี่คนนะครับหันหน้าเข้าหากันหันเก้าอี้เข้าหากันครับโอเคครับอ่าหันมาเลยครับข้างๆโอเคครับผมโอเคเอาแบบใกล้ๆชิดใกล้ชิดกันครับใกล้ชิดกันตรงไหนอีกตรงนี้ตรงนี้ใหญ่ไปไหม
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่ไปนะเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานแค่สามคนก็พอละสามคนก็ได้
ไม่ต้องใหญ่ไปครับ อ่าโอเค โอเคนี่อันนี้สามคนนี้สี่คนนี้ก็ได้ครับสี่คนนี้โอเคอันนี้
สามสามสาม สามหรือสี่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราอธิษฐานเผื่อกันแล้วกันมันจะยาวนะคะ
นี่สี่คน โอเคสามคนสามคนได้โอเค
อธิษฐานเลยค่ะ
โอเคครับ
จริงๆตอนนี้ถ้าสมมติเรามีอะไรที่อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนก็แบ่งปันแต่ถ้าไม่มีก็แค่อธิษฐานอวยพรให้เขามีอนาคตที่ดีอย่างเงี้ยค่ะคำพูดของเรามีพลังทำให้มันเกิดผลกันงั้นก็คือแค่อธิษฐานเพื่ออนาคตของเขาไปเลย
ถามชื่อถามชื่อพี่น้องมาจากที่ไหนอธิษฐานเผื่อได้เลยนะครับเราใช้ความเชื่ออธิษฐานเผื่อนะครับตามคำสอนครับเมื่อเราเชื่อเรากระทำเมื่อเราเชื่อเราอธิษฐานเผื่อนะครับทำให้สิ่งที่ไม่มีให้เกิดขึ้นทำให้สิ่งที่ไม่เห็นเป็นขึ้นมาได้นะครับฮาเลลูยาฮาเลลูยา
เสริมสติปัญญาเติมกำลังเติมเรี่ยวแรงพระบิดาเจ้าค่ะที่ท่านจะยอมทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจพระบิดาเจ้าค่ะในการรับใช้พระบิดาเจ้าค่ะ
เอเมนฮาเลลูยา
เอเมน
Amen. Yeah, okay, just turn and face me for a while. Just for one moment.
แค่หันมาหาอาจารย์แป๊บหนึ่งนะคะแค่อยู่ที่ไหนก็ได้หันมาหาอาจารย์แป๊บหนึ่ง
Yeah. Where Amen.
เอเมน
So what happens is that someone prayed for you, right?
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่มีคนอธิษฐานเผื่อเราแล้วเนี่ย
When you receive your answer, remember to contact the person and thank the person.
เมื่อเราได้รับคำตอบนะอย่าลืมบอกเขาด้วยว่าเนี่ยขอบคุณนะที่อธิษฐานเผื่อเรา
Yeah? Yeah, remember.
เอเมนไหมคะ
<laughs> Yeah, so that you can celebrate together when the answer comes.
เพื่อเราจะชื่นชมยินดีด้วยกันเฉลิมฉลองด้วยกัน
Yeah. Amen. One last verse, James five verse sixteen.
นะในยากอบบทที่ห้าข้อสิบหกนะช่วงท้ายบอกว่าคำอธิษฐานของคนชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล
Amen. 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 And that is why, you know, be bold to pray.
นั่นเป็นเหตุให้เรากล้าที่จะอธิษฐาน
Because you are righteous in Christ.
เพราะว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมในพระ เยซู
And your prayer has great power.
และก็คำอธิษฐานของเรามีพลังมากมาย
Amen.
เอเมน
Amen. Amen. Shall we pray?
อธิษฐานด้วยกันนะคะ
Yeah. Father God,
พระเจ้าพระบิดา
we want to thank you for this morning,
ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้
for refreshing us in your word again.
ที่ฟื้นความสดชื่นให้กับเรา
Thank you, Lord, that your word has great power.
ขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์และมีฤทธานุ ภาพ
And thank you, Lord, that as we declare with our mouth,
ขอบคุณพระองค์เจ้าเมื่อเราประกาศด้วยปากของเราออกไป
we will see all your blessings.
เราจะเห็นพระพรทุกพระพ พรของพระองค์ในชีวิตของเรา
Thank you, Lord, that we live by your grace.
ขอบคุณพระองค์เจ้าที่เราดำเนินชีวิตด้วยพระคุณของพระองค์
Whatever is given to us is undeserved.
อะไรก็ตามที่พระองค์ประทานให้กับเราแม้ว่าเราไม่สมควรก็ตาม
Thank you, Jesus, that you have paid it all for me.
ขอบคุณพระเยซูที่เป็นคนที่จ่ายราคาของความพระพรต่างๆให้กับลูกแล้ว
And now I can live a life
ตอนนี้ลูกสามารถดำเนินชีวิต
receiving your blessings.
โดยการรับพระพรของพระองค์
And as I am blessed,
แล้วก็ขณะที่ลูกได้รับพระพร
cause me to be a blessing to others.
ทำให้พระพรล้นออกมาชีวิตของลูกก็เป็นพระพรให้กับผู้คนทั่วไป
Thank you, Father God, for loving me.
ขอบคุณพระบิดาที่รักลูก
In Jesus' name I pray.
อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
อาเมน
Amen. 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 God bless every one of you.
พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
แม่
And then I will see you after lunch. <laughs>
แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งคาบที่ได้อยู่ด้วยกันช่วงบ่ายค่ะ
แม่
Amen. Amen.